ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ จะเป็นโปรแกรมอก
เอาใช่
อกอย่างเดียวป่ะ
อกอย่างเดียวเดี๋ยวอาจจะมีเสริมมัดเล็กหน่อยอาจจะมีตรงไหล่ข้างนิดนึง
อ่ะผมบอกก่อน ที่เคยพูดไปเห็นป่ะ อกผมอะ ข้างบนเนี้ย
ใช่
มันด้อย
ได้เพราะเรากองข้างล่างใช่
คือข้างล่างเนี่ยมันเต็มแล้ว แต่ข้างบนเนี้ยตรงเนี้ยมันไม่มี
ใช่คราวนี้เราก็จะ complete ช่วงบนให้เสร็จก่อนก็อาจจะเล่นสักสองสามท่าอะไรประมาณนี้ให้มัน complete ไปเลยแล้วก็แบบ
มีผลไหมสมมติว่าอกบนด้อยอย่างเงี้ยควรเล่นเปิด
ใช่มันต้องเปิดอยู่แล้วมัดที่เราด้อยควรเปิดก่อนไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ complete มัดที่เราด้อยก่อนแล้วก็ค่อย
เพราะ
มันจะได้สมดุลแล้วก็ดูมีมิติมากขึ้น
อืม
เพราะว่าเราไปเล่นมัดที่มันเด่นอยู่แล้วยังไงมันก็เด่นของมันอยู่แล้วไงมันก็ไปกบมัดด้อยใช่
อืม
อันนี้เราจะ complete ช่วงบนให้เสร็จก่อนแล้วก็เดี๋ยว ค่อยไปเก็บกลางและล่างอีกทีหนึ่ง
อ่า
โอเค เดี๋ยวเริ่มเลยเดี๋ยว นี่ท่าแรกก็เปิดด้วย superset เป็น compound เป็น incline Smith chest press กับ incline dumbbell chest press ง่ายๆ เซตแรกที่เรา warm ก่อนไม่ได้รีบอะไรมาก เอาเรื่องไหนใช่เก้าใช่ เออ ไม่ต้อง ไปเราจะไปกัน15 ที ไป สวย สวย ไป 4 ที 3 2 1 ขึ้นไปจริง เฮ้ย อันนี้ negative ขึ้นไป มัน negative ต้านครับมันเข้าไป สลับอย่ายึด แค่ตั้งฉากก่อน 4 3 สวย 7 ไปสวย 5มา 5 ที 4 3 โอเค ไป
โอ้เสร็จแล้วก็ไปแล้ว คือ เมื่อกี้ ตอนที่เล่นดัมเบลอ่ะเขาจะไม่ให้ผม ลงลึกเพราะว่าอะไรวะ
ไอเวลาคือจริงๆจริงๆการยืดขึ้นสุดลงสุดมันก็ดีนะแต่ด้วยความที่ว่าถ้าขึ้นสุดลงสุดได้มันก็จะบีบถึงในแต่ด้วยความที่เราเล่นตรงนู้นมาแล้วมันล้าถ้าเรายืดสุดมันก็จะตรงนี้มันจะทำงานซะมากกว่าใช่แต่จุดก่อต้นกับปลายมันจะบีบเราจะบีบได้ไม่สุดก็เลยตั้งฉาก
แล้วมีผลไหมเมื่อกี้ กูรู้สึกว่าพอเวลาตอน3ที่แรกที่กูลงลึกอ่ะ
อ่า
ไอ้เหี้ยหลังแขนล้าสัตว์เลย
อ่าใช่มันหลังแขนมันจะออกแรงมาก
แต่พอเมื่อกี้พอเขาเอามือมานี่ปุ๊บมาเนี่ยหลังแขนมันทำงานน้อยลง
มากมาก ใช่ มันจะเข้าอกมากกว่ามันจะเหมือนอารมณ์ประมาณ floor press อะพอเวลาเราตั้งฉากปุ๊บมันจะเข้า inner ซะมากกว่า
Floor press คือ
เล่นกับพื้น
ที่เห็นพวกโปรชอบนอนเล่นกับพื้นอ่ะ
ใช่ใช่อกมันจะดูนูนกว่า
แล้วมันลดการทำงานหลังแขนได้ไหมมีผลไหม
อ่าใช่ส่วนหนึ่งแล้วก็มันก็ไม่ได้ overstretch ส่วนใหญ่จะเจ็บมาจาก overstretch เวลาเราเล่นอกยืดมากเกินไปไหล่เราจะเจ็บ ก็คือยืดพอดีอย่ายืด จนมากเกินไป
แค่ท่าแรกก็ โคตรเหนื่อยเลย คือผมจะบอกนะว่า อันนี้มันมีผลต่างกันมากนะเวลาแบบเล่นเองเนี่ย ต่อให้มี buddy saver กับการมีโค้ชมาคุมอ่ะ คนละเรื่อง นี่เดี๋ยวท่าแรกอกแม่ง เต็มแล้วเนี่ยไม่รู้กี่ท่าเนี่ย ก็เดี๋ยวท่าที่สองให้เล่นอะไร
Cable crossover ดึงจากล่างขึ้นบน
cable crossover
ใช่
ท่านี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ท่านี้กูยอมรับเลยไม่ค่อยเล่นเลย
เล่นเล่นเล่นบ่อยๆเนี่ยมึงอ่ะ
แล้วเวลาเล่นต้องยืนอย่างนี้หรือ
ยืนยืนที่มึงสบายตัวใช่
ถนัด
แต่น้ำหนักไม่ต้องหนักมากเน้นบีบ เดชา ไอ้ไข่มึงงอศอกยัดให้ เออ
ปล่อยสุดปะ
ไม่ไม่ ลงช้าๆบีบ บีบไปสองทีเกร็ง ห้า แล้วไป 10 4 สองทีนะ พอดีนะ
โอ้ยเหนื่อย ไม่ได้หนักเลยเนี่ย
จริงๆ trick เหมือนเคเบิลพวกเนี้ยจริงๆ trick ของมันคือการบีบมันจะบีบได้ดีกว่าพวก free weight free weight มันคือการยืดเคเบิลพวกนี้มันจะเป็นการบีบ
เพราะเมื่อก่อนอะเวลากูเล่นเครื่องเนี้ยพออยู่อย่างนี้ใช่ป่ะรู้สึกโดน bicep กูเลยไม่เล่นนะแต่เมื่อกี้พอมันบีบอะตะคริวมาเลย
มันบีบมันต้องต้านจริงๆ key มันอยู่ที่บีบแล้วก็ต้านแล้วก็ถ่ายน้ำหนักไปจนรู้สึกถึงจุดเกาะปลายมันแล้วก็ขึ้นมาเท่านั้นเองไม่มี
กี่เซตเหมือนกัน
สี่นะ5
สี่เซต
2 5
โอนมากเลย
6 สองครับ สองที่ทั้งหมด ทีนึง ปึ๊บ
โอ้ย โหเมื่อกี้ผม ยืดสูงแล้วบีบให้แม่งโดนมากเลย เนี่ยแค่ ท่าสองก็โคตรเหนื่อยแล้ว โอ้
เดี๋ยวโค้ชกิบ bench press shoulder width ลองเล่น
โค้ชกิบก็คือมันจะจับแคบกว่า bench press หน่อย
ใช่แต่อันนี้จะจับเป็นพอดีไหล่ แล้วก็จะลงใต้เราหนึ่งเดี๋ยวรู้สึกไงเดี๋ยวไข่ผมอธิบายเอง
คือผมบอกก่อนว่าโค้ชกิบอะส่วนใหญ่มันได้หลังแขนใช่ไหมที่เรารู้กัน
จริงๆมันโดนอกในกับหลังแขนแต่ว่ามันอยู่ที่การถ่ายน้ำหนักมากกว่าเพราะว่าเราจะเอาน้ำหนัก ลงหลังแขนมากกว่าหรือว่าสุดท้ายมันก็ complete อยู่ที่หลังแขนและอกกันแหละแต่คราวนี้
ขึ้นสุดไหมขึ้นสุดไหม
ขึ้นสุดเปร
บีบเหมือนเดิม
ใช่ แต่ถ้าหนักเกินจะลงหลังแขนเข้าไป บีบสอง
เดี๋ยวขอปรับเบาะหน่อย
ดัน ขึ้นไป สองสวยไป สวย สวยสวย สวยครับ เจ็ดสวย
เอ้ย เออ เออ ดีว่ะ มันรู้สึกแบบ ไอ้คิวแดงเนี่ย
ใช่ มันจะเป็น inner chest เวลาเราบีบเข้ามา
ข้างในเนี่ ย
มันจะบีบเข้าข้างใน แล้วความรู้สึกมันจะเป็น lower chest ด้วยส่วนรู้สึกไหม
รู้สึก
ตอนที่เรามันยืดอ่ะ
เออ
ใช่แล้วมันก็คือถ้าเราปรับตรงนี้มันจะกึ่งเป็น decline plate load อ่ะรู้สึกใช่ไหม
อ่า
มัน decline plate load เคยเล่น decline plate load ไหม
ดีคายคือไอ้นอนหัวทิ่มลงไปอ่ะ
แต่มันจะมีเครื่อง decline ที่เรากดอย่างนี้ไงแต่นี่ใช่ใช่แต่นี้มันเป็นการหลอกลมเฉยๆเพราะว่าจริงๆการที่เราดันอกล่างยังไงอกกลางมันก็ทำงานดันอกบนยังไงอกกลางมันก็ทำงานจริงๆอกกลางเล่นท่า
อ๋อที่นั่งแล้วแบบมันเออ อ่า อ่า
close grip น่าจะดีกว่าเพราะว่าจริงๆคนส่วนใหญ่จะได้อกตรงที่มัดในมันไม่ต่อกันแล้วมันไม่นูน
อ๋อ
ใช่เพราะว่าความกว้างมันจะอยู่ที่อกล่างพวก decline สังเกตไหมเรา decline มันจะทำให้มีมิติในการปรับใช่แล้วเวลาเรายืนจะดูกว้าง
อ๋อไอ้ตรงเนี้ยนะ
ส่วนความนูนความเต็มมันจะอยู่ที่ในกับบน
เห็นไหมเวลาเขา คุมผมตอนซ้อมอ่ะเขาจะเน้นกับการที่ ต้านมากเลยแล้วตอนดันขึ้นไปก็ดันไปแล้วแค่ขึ้นไปเฟกเนี้ยลงไปเราต้าน คนละเรื่องเลย เมื่อกี้ตอนแรกกูจะเบมอยู่แล้วเฮ้ยท่านี้กูยกได้หนักมากนะ
อะไรนะ
โอ้กูจะเบมอยู่แล้วว่าท่านี้กูยกได้หนักมากนะหลังแขนกูใหญ่โอ้โหเจอนี่ไปเฮียเลย
อย่ามี เดี๋ยววันนี้4เซตแต่เซตสุดท้ายจะ drop set ละ เล่น drop ละเพราะว่า จริงๆจะใช้ drop set หรือ super set มันได้หมดอะถ้าเพราะว่าจริงๆนักกีฬามันต้องการ
เข้มข้น
ความเข้มข้นและความ fail เท่านั้นเองแต่ว่าพยายาม จำกัดให้อยู่ในความ balance ของกล้ามเนื้ออันนี้คือของสายแข่งขันนะแต่ถ้าคนเล่นเพื่อความเอามานะเล่นไปเถอะเล่นได้หมดอะ
แต่สายไหนก็ตามอย่าเจ็บ
อย่าเจ็บอย่าเจ็บเป็นพอคุมฟอร์มไว้
แต่ท่านี้เขาให้ผมเล่น3เซต
อ่า
แต่เซตสุดท้ายอะ
drop ได้
drop กี่จังหวะวะ
ก็3 drop ก็ 1 2 3ใช่
3 จังหวะ
fail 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 ไม่มีเลย force จน fail
มัน fail
นอน drop
มีสูตรนะครับตอนที่ drop set เนี่ยพยายามเอาออกซิเจนเข้าไปเยอะช่วยได้
เอามา ลงไปอันนี้เน้น flex ค้าง ปรับ ปั๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
แม่งเอ้ย เขาจะให้ผมเล่นก้มเป็นมุมฉากเนี่ยแล้วอะไร
ก้นให้ตั้งฉากเลย
เล่นกี่เซตเนี่ย
สี่ง่ายๆแล้วก็เก็บไหล่กับหลังแขนก็เหมือนที่บอกกล้ามเนื้อมันเล็กแต่จริงๆการที่เราเล่นอกอ่ะส่วนใหญ่ถ้าเราเล่นอกอ่ะกล้ามเนื้อไหล่หน้ามันจะไปกบหลังแขนกับไหล่หลัง ยิ่งเราสามารถเล่นคู่กับวันอกหรือว่าวันหลังได้เลยเหมือนที่เคยบอกกล้ามเนื้อมันเล็ก
แต่เมื่อกี้มันถามผมแล้วคือเมื่อวานก็เล่นไหลหลังมา
ใช่
มันถามผมว่าหายล้ายังเราก็ไม่อยากเชิงมันก็หายแล้วแหละ แต่ถ้าเกิดยังล้าอยู่ไม่ต้อง
ไม่ต้องใช่จริงๆมันสามารถในพวกกล้ามเนื้อมันเล็กมันสามารถเล่นกับมัดใหญ่ได้หมด ว่า ใช่ ไปค้างไปเนี่ย สอง ไปสามกดมาแล้วนะ
พี่เอ๋
สี่นั่นแหละ 9ไป 10
เฮ้ย
11สวย 2 3 ที 3 ทีอึ๊บ ทีนึงอึ๊บ โอเค เพิ่มหนัก
แม่งกดสุดๆเลยเวน
ว่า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  สอง ว่า อึ๊บ แล้วอยู่ปึ๊บ สี่ที สอง ทีนึงปึ๊บ โอเค
กูว่าแล้วมันว่า15
15เลขสวยกู
1551ซื้อหวยได้เลย แม่งใจคิด12ไม่มีทาง ก็เมื่อกี้เล่นอกเสร็จแล้วฮะ
เก็บไหล่หน่อย
ให้เก็บไหล่ต่อ
ใช่
มีไหนมั่ง
นี่เดียโอ้ยโทษทีเดียไฟกับดัมเบล superset 3เซตแล้วก็เดี๋ยวเก็บไหล่ข้างก่อน3เซต
อันนี้หันหน้าเข้า
ทำหน้าเข้าความน้ำหนักอยู่ที่ศอก ได้ไหม ยืนก้มตัวเข้ามา สับเข่า
ก้มมาก้มอย่างนี้เหรอ
ถอยไว้นี่เลย
อ่ะ
นี่เลย
อ๋ออย่างนี้เหรอ
หนักไปไหม สอง สี่ หก เจ็ดสวย 8 9 10 11 4 ที 2ทีนึง โอเค ดัมเบลต่อเลย reverse fly
แม่แสบหัว ยืนแบบว่า
ยืนมาเดิม เนี่ย ใครว่าอย่าชอบอย่า 4 6 7 10 5 4 3 2 ทีนึง โอเค เดี๋ยวคนจะถามว่าไอพี่เล่นไหล่หลังอาทิตย์ละ3 วันมันจะโตเหรอ เต้ อันนี้ เต้จำเมื่อก่อนเต้เคยแก้ไหล่หลังเมื่อก่อนเต้เล่นอาทิตย์ละ4 วันกี่วันเมื่อก่อนใช่เมื่อก่อนไหล่หลังเขาด้อยเล่นกับโคตรบ่อยมากฟื้นก็เล่นได้เลยฟื้นก็เล่นได้เลยไม่งั้นกล้ามเนื้อหน้าหลังถ้าด้านหน้ามันหนากว่ามันจะดึงด้านหลังเราเข้า ทำไงก็ได้ให้หน้าและหลังมัน balance กันแต่ตารางมันสามารถวาไรตี้ได้ผสมได้อกไหล่อะไรเงี้ยพอเป็นการแข่งขันมันจะไม่ตายตัวละจะเล่นได้หมดอ่ะ ก็เอาไปปรับดูส่วนพี่ไข่พูดนะ
คือผมบอกก่อนว่า อย่างไอ้ท่าเมื่อกี้ ถ้าเป็นคนที่แบบว่า บาง คือถ้าเมื่อกี้ถ้าเป็นคนที่แบบไม่รู้เรื่องรู้ราวอ่ะเขาเห็นอ่ะถ้าไม่ใช่คนตัวใหญ่เล่นอ่ะเขาจะหาว่าเอ้ยไอ้ที่เล่นท่าแปลก
มันไม่ได้แปลก
จิม fail ป่ะวะแต่หมายถึงว่าถ้าเกิดเราเป็นคนรู้มุมกล้ามเนื้อ
มันเล่นได้หมด
เราสามารถมา adapt ได้พวกเครื่องพวกเนี้ย
ใช่
อย่างเมื่อกี้ที่เขาให้ผมเล่นอ่ะมันเอาไหล่หลังไง
ใช่แต่ว่าแรงมันออกจากศอก
เออ
มันอยู่ที่หลัง มันก็คือหลังบนนั่นแหละ ง่าย เนี่ยอยู่ข้างตีที สอง ทีหนึ่ง
แม่งเฮ้ย โอ้
เออหนึ่ง สาม สี่ ห้า หกสวย เจ็ด
คลายแล้ว
เก้า 10 5 ที5 ทีไม่ต้องขึ้นสูงเลยห้าไปเลยสี่ไปเลยหลัง สอง ทีหนึ่ง ย้ำได้ย้ำ
โอ้ ต่อไปเล่นอะไร
One arm dumbbell side lateral raise เล่นหลายข้างปิดละเสร็จละ basic basic เลยทีละข้างทีละข้าง ซ้ายขวา เท้าใส่ เท้าใส่ เท้าใส่
ขนาดนี้ป่ะ
เท้าใส่ นี่ แล้วก็ ถ่าย ทิ้ง
อ๋อเหมือนเล่นเกมนี่ใช่ไหม
สี่ ห้า สี่ เยอะหนักไปเลยไหลมันจะคลาย
กี่เซตเนี่ย
สามง่ายๆง่ายกว่าเอียง
สามเฮ้ย เอียงมันโดนว่ะมันจะ feel เหมือนถ้าเกิดใครเคยตามผมในจีที่ผมเล่นเคเบิลแล้วจับแล้วเอียงเนี่ย ทำไมว่าแต่ตรงมันต่างกันยังไงกับเอียงหน่อย
ก็น้ำหนักก็กล้ามคือเวลาเราเอียงกล้าม
ทำงานเยอะว่ะ
คือถ้าเรายืนตรงมันเหมือนกันกลางลำตัวเรา ออกแรงเยอะแล้วมันจะ feel มันจะสังเกตว่า feel ท้อง
มันยกได้หนักกว่ามันอะไรอย่างเงี้ย
feel หลังใช่ ใช่แต่พอเราเอียงปุ๊บอะกล้ามเนื้อทุกส่วนมันจะคลายหมดเลยแล้วเราใช้ไหล่ดึงอย่างเดียวสังเกตว่าเราจะใช้แค่ไหล่ดึงอย่างเดียว
เพราะว่าอย่างถ้าสมมติเป็นเคเบิลอย่างเงี้ยเอียงเล่นอย่างนี้เลยนะแม่งเล่นได้เสียบอยู่2แผ่น3แผ่นเอง
ใช่ใช่มันจะไหลเพราะว่าเราใช้ไหล่ดึงก็เหมือนเรานอนเบาะแหละ ทิ้งเบาะแล้วดึง
ก็เขาให้ผมเล่น3เซตใช่ไหมจะไต่น้ำหนักขึ้น
ใช่แล้ว
แต่เซตนี้ก็ดูทรงมาแหละว่า
ว่าไหวไหม
มันสภาพมันโอเคแต่ถ้ายังโอเคก็อาจจะไต่ขึ้นอีก
ใช่ไหลขึ้นอีก
แต่ถ้ามันได้แล้วก็น้ำหนักนี้แหละ คือคุณผู้ชมไม่จำเป็นนะว่าจะต้องไปซีเรียสว่าเฮ้ย3เซตเราต้องไต่น้ำหนักขึ้น3เซตหรือว่า3เซตเราต้องได้น้ำหนักเดิม จำนวนเท่าเดิมบางทีอ่ะมันปรับได้
ความแข็งแรง ความแข็งแรงแต่ละวันมันไม่เท่ากัน
จะเพิ่มหรือลด
สวยไป
โอ้ย
สี่ ห้า แปด เก้า
เฮ้ย
ได้อยู่ สองทีสองที สองทีอึ๊บ ทีหนึ่งอึ๊บ โอเค เจ็ด
โอ้ย
แปด เก้า 10 5 ที สี่มา สาม สอง ทีหนึ่ง โอเค เซตเสร็จแล้ว
ก็เนี่ยนะครับ สรุปเลย วันนี้ก็เหมือนเดิม อันนี้มันเป็นการแก้เฉพาะส่วนบุคคล
แก้ใช่แก้เฉพาะส่วนบุคคล
แต่ไอเทคนิคที่ผมเล่นหรืออย่างเงี้ยวิธีการโฟกัสการต้านการฟาดขึ้นไปอย่างเงี้ย คุณผู้ชมสามารถเอาไปปรับใช้ได้คือเทคนิคที่บางเขาสอนไปอะผมใช้ว่า
ใช้ได้ ใช้ได้
เป็นภาษาที่เข้าใจง่ายๆคือแบบไม่ได้ศัพท์เทคนิคอะไรมากมาย
อ่า
ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูแบบที่ผมพูดประจำกับเขา การ เล่นเวท คุณจะเล่นแบบ แข่งขันหรือว่าจริงๆเล่นแบบ เอาให้สวยงามมันคือศิลปะนะ
เออมันคือศิลปะคราฟวิ่งใช่แกะสลัก
มันคือการแกะสลัก ถ้าคุณแข่งขันคุณก็ต้อง ทำทรงไปให้ตรงรุ่นที่คุณจะแข่งแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนปกติที่แบบอยากมีอกกับแขนสมมติ เป้าหมายคุณคือนั้นคุณก็เล่นไปเลย
เล่นเล่นไปเลย
ใช่เพราะว่าส่วนตัวผมนะทฤษฎีง่ายเลยอยากใหญ่ส่วนไหนอะ
อ่า
เล่นไอ้เหี้ยนั่นน่ะบ่อยๆ
เออ
ใหญ่
แต่ว่าเรื่องของการแข่งมันเยอะจริงๆมันรายละเอียดปลีกย่อยเยอะมากเยอะเยอะแก้กันนานอ่ะ
ใช่ ครับ
เหมือนที่บอกอะไอ้ไข่แก้เยอะล้า
ครับก็สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ ดูคลิปนะถ้าเห็นมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ดูนะครับก็วันนี้ มาเก็บตัวกับโค้ชผมนะบังก็ขอบคุณมากนะครับที่แบ่งปันความรู้คุณผู้ชมนะครับ ก็แล้วส่วนใครนะครับสนใจที่จะให้ผม train หรือว่า train ส่วนตัวหรือ train ออนไลน์นะครับก็สามารถมาได้ที่ติดต่อมาได้ที่ Line @studioaloha นี้นะครับผมเจอกันครับผมสวัสดีครับ